เจริญพร ท่านผู้ว่าเคยอยู่ที่สมุทรสาคร ตอนที่ผู้ว่าอยู่สมุทรสาครเป็นห่วงพวกเรามาก พอผู้ว่ามาที่นี่แล้วเราก็คิดถึงผู้ว่า ก็นำของเท่าที่พอมี มามอบให้ผู้ว่าเพื่อให้ผู้ว่าได้ดูแลประชาชนที่ประสบอุทกภัย ก็เป็นบางส่วน แต่ว่ายัง คงนำมาเพิ่มเติมภายหลัง อันนี้เรา ยังคิดถึงผู้ว่าอยู่ ก็เลยต้องมา ดูแล ประชาชนด้วยดูแลผู้ว่าด้วยแล้วก็ตามนโยบายของพระที่จะต้องช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้ ที่พระพอจะช่วยได้ พระก็เป็นห่วงญาติโยม แต่สมุทรสาครไม่มีน้ำท่วม ก็เลยมามาที่นี่ เจริญพร